สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับ อัปเดตที่ ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการ craft คัมภีร์นะครับ แล้วก็ใส่ออปชันให้กับดาบแล้วก็ปืนนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาที่เกาะทิกิเอาโพสนะครับ เกาะใหม่นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่หน้าหน้าเกาะเลยนะครับ จะอยู่ที่ตึกตัวนี้นะครับ สูงๆตัวนี้นะครับ หอคอยนี้นะครับ ให้เราขึ้นไปชั้นบนเลยนะครับ จริงๆทางเข้ามันอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราขึ้นบันไดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเกาะส่วน เอ็น พี ซี มันอยู่ข้างบนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะวาร์ปเข้าไปนะครับ วิธีวาร์ปก็คือให้เรามาที่ติดกระจกตรงนี้นะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางไอ้ตึกไหนก็ได้ เพื่อให้เรามองเห็นห้องข้างในนะครับ อ่า เราจะเห็นห้องข้างในอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด อาร์ เข้ามาเลยนะครับ วาร์ปเข้ามา จะทำให้เราไม่ต้องอ่าปีนบันไดขึ้นมานะครับ วิธี craft ของนะครับ ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี Dragon Talon Sek ตัวนี้นะครับ มันจะมีสองอย่างนะครับ N Enchant แล้วก็ craft นะครับ ให้เราเลือกตัวที่สองนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะตีออปชั่นดาบหรือว่าปืนได้ เราต้อง craft คัมภีร์ก่อนนะครับ พอเรากด craft นะครับ มันเป็นการ craft คัมภีร์นะครับ คัมภีร์ก็จะมีอยู่สี่ระดับนะครับ ระดับแรกจะเป็นระดับปกติ อันดับที่สองก็เป็นหายาก อันดับที่สามจะเป็นระดับตำนานนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นตำนานนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ทำครั้งแรกเลยนะครับ มันจะมีแค่ระดับปกตินะครับ ก็คืออันบนสุดนะครับ เราจะปลดล็อกลำดับอื่นๆเนี่ย เราต้องทำลำดับก่อนหน้านั้นนะครับ craft ให้ได้สิบอันก่อนนะครับ มันถึงจะเปิดตัวใหม่ขึ้นมาให้นะครับ อย่างผมก็ต้อง craft ระดับปกติสิบครั้งก่อนนะครับ ระดับหายากก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ พอ craft ระดับหายากสิบอันปุ๊บ ระดับตำนานก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ พอตำนานสิบอันปุ๊บก็จะมีตำนานโผล่ขึ้นมานะครับ จะไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ การ craft นะครับ ก็แค่หาวัตถุดิบตามที่มันต้องการนะครับ อย่างระดับปกตินะครับ อ่า มันจะใช้ทองแล้วก็เขี้ยวฉลามนะครับ ซึ่งทองเนี้ยก็จะ drop ได้จากเรือผีนะครับ ส่วนเขี้ยวฉลามก็จะ drop จากฉลามนะครับ ของพวกนี้นี่หาได้ตามอีเวนต์ทะเลเลยนะครับ ก็คือให้เรามาที่เกาะที่กิเอาโพสนะครับ แล้วก็ออกเรือไปด้านหลังเกาะนะครับ แล้วมันก็จะเจอสัตว์พวกนี้ตามระดับนะครับ ส่วนมากให้เราไปที่ระดับสี่ระดับห้าเลยนะครับ มันจะสามารถเจอของได้มากขึ้นนะครับ หรือว่าบางบางอย่างต้องล่าเลวทานเลยนะครับสำหรับครับระดับปกตินี้จะใช้ทองสามนะครับ แล้วก็เขี้ยวปลาฉลามแค่สองนะครับ ต่อไปเราจะมาดูนะครับ ระดับหายากนะครับ ใช้อะไรบ้างนะครับ ก็คือจะใช้ปีกปลาเปลี่ยนหญ้าบินนะครับ อ่าปีกไฟฟ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ทองแล้วก็ใช้เขี้ยวฉลามนะครับ ต่อไปครับระดับ ตำนานนะครับ ก็จะใช้เกล็ดมังกรเลวทานนะครับห้าอันนะครับ แล้วก็ใช้ ปีกปิรันย่าสามอันนะครับ แล้วก็ใช้เขี้ยวของฉลาม เทเลอร์นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นบอสฉลามนะครับ เลือดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ใช้หนึ่งอันนะครับ แล้วต่อไปก็ใช้ทองเจ็ดก้อนนะครับ ต่อมาระดับ Mythical นะครับ ระดับสุดท้ายก็คือระดับตำนานนะครับ เป็นตำนานเฉยๆเนี่ยนะครับ จะใช้หัวใจเลวทานนะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็เกล็ด เลวทานสิบห้าอันนะครับ แล้วก็ใช้ ลูกตาของเทเลอร์นี่นะครับหนึ่งอัน แล้วก็ใช้ทอง ยี่สิบ ก้อนนะครับ ไอตาเทเลอร์เนี่ยก็ drop จาก raid บอสฉลามเหมือนกันนะครับ ชื่อเทเลอร์นะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ craft คัมภีร์ต่างๆนะครับ ต่อไปเวลาที่เราจะใช้ craft ดาบนะครับ เราก็มาเลือก Enchant ตัวนี้นะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าจะ craft ดาบหรือว่า craft ปืนนะครับ อย่างถ้าผมเลือกพลังดาบเนี่ย อ่า มันก็จะขึ้นแบบนี้ อ่า ก่อนอื่นผมจะบอกก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้ craft เนี่ยดาบกับปืนเนี่ย เราต้องไปตีบวกให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็คือทุกอย่างต้องมีดาวที่มุมซ้ายบนก่อนนะครับ มันถึงจะสามารถใส่ option ใน ดาบได้นะครับ หรือว่าในปืนนะครับ อย่างพวกข้างล่างเนี่ยผมไม่มีดาวบนบนนั้นเลย เพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตนะครับ จะไม่สามารถใส่ option ได้เลยนะครับ จะใส่ได้เฉพาะที่มีดาวอยู่มุมซ้ายบนเท่านั้นนะครับ อย่างตอนนี้ผมใส่ small อยู่นะครับ small ผมสามารถใส่ option ได้นะครับ การตีก็คือเข้ามากดตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก enchant ผมก็เลือกพลังดาบ อ่า ถ้าใครมีอันนี้ขึ้นอยู่นะครับ แสดงว่าเคย craft มาแล้วนะ เคยใส่ option มาแล้วนะครับ option เนี่ยมันจะขึ้นแบบสุ่มนะครับ จะได้มากได้น้อยนี่ไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ หลักการใส่นะครับก็คือให้เรากดที่ Reroll Enchant ตัวนี้นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นคัมภีร์ให้เราเลือกนะครับ อย่างตอนนี้ผมมี Legend อยู่ ห้า อันอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าสมมติว่าเวลาผมกดไปนะครับ ปุ๊บ พอขึ้นแบบนี้เราก็กดคัมภีร์นะครับ กดครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวรอมันสุ่มให้เรานะครับ อ๋อติด Blessing ด้วยนะครับ อันนี้คือแบบโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่า craft แค่ Legendary นะครับ ติด Blessing นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการตีบวก option นะครับ ส่วนรายละเอียดของ option เนี่ยเดี๋ยวผมไปพูดอีกทีในคลิปอื่นแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ craft คัมภีร์แล้วก็ตีบวก option ของอาวุธนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ